อ่ะครับผมพี่น้องนะครับเนาะนี่นะครับผมเด็กหน่อยผู้มีเส้นนะครับเนาะผู้คนที่เป็นบอกหวยบอกโชคบอกลาภถูกมา
หอยหัวผู้นั้นหัวส้ม
สี่งวดห้างวดแล้วนะครับเนาะนี่แหละครับผมคนนี้แหละครับผมผู้ยิ่งคนนี้แหละครับผมเด็กคนนี้แหละครับผมที่เพิ่นให้โชคให้หมานมา
เอาขึ้นทั้งบุเปียงละ
ห้างวดนะครับผมจนว่าเพิ่นได้มาตั้งศาลให้ใหม่นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็เลยอยากแต่งศาลเองนะครับผมอยากแต่งศาลเองนะครับเนาะนี่แหละครับผม อ่า ครับผม เพิ่นเป็นเด็กผู้มีเส้นนะครับเนาะ
แกทุกคนทุกคนนะตัวหัน
เพิ่นว่า ตายายมาเข้าฝันเพิ่นมาสั่นแล้วก็มาบอกตัวเลขนะครับเนาะได้ก็ได้เป็นโศกเป็นหมานมากก็หางวดแล้วนะครับผมหางวดซ้อนแล้วนะครับผมนี่ครับผม เนี่ยเด็กคนนี้นะครับเนาะ
มีลูกคนบ่
ซึ่งเพิ่นอยากได้สารมาให้ปู่ย่าตายายนะครับผม
นี่เอาเข้าในเด้อล่ะเอาเข้าห้องเด้อลูกคนนั่น
นะครับ นี่แหละเด็กคนนี้นะครับผมปู่เพิ่นสิให้โชคให้หมานเฮาในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เดี๋ยวถ้าเพิ่นเขียนให้ละแอดเสียเอาลงให้อีกทีนึงนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้นะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้เขียนให้เพิ่นเฮาสิมาเสี่ยงทายกับ กับกับ
เอาบ่ให้มัน
ธูปก่อนนะครับผมธูปเสี่ยงทายนะครับผม
จัด เออ
ขึ้นมาได้แล้วไม่วันไหนขึ้นมาได้แล้วไม่วันไหนเนาะ
เอาเขาตรงไหนตรงนี้บ่
เออ
ตรงนี้บ่
เอาบันไดมาก่อน
มันหูจักว่าบันไดบันไดบันไดเนี่ย
เอามือห้าอะไรยี่ โอ้อยู่นี่เหรอเอออยู่นี่เหรอ เออ ไว้ตรงไหน อันนี้เหรอ
เออ
เออคู่กัน
บอกบอกจะตั้งบันไดลูกจะตั้งบันไดก็ตั้งไว้
นี่แหละกุมารตัวนี้นี่
อ๋อไหนกุมาร
ต้องเอาไปข้างในให้ข้างนอก
ไง
เอาข้างหลังดิ
อ่า
ไปข้างหลังบ่มันถึงข้างหลังเลย
ข้างหลังเหรอลูกบริวารเอา
เออ เออ
เอาไว้มาถึง
เอาละนี่ ถือซ่า
เออ ต้นเงินต้นทอง
เอาโอ่งโอ่งโอ่งเงินโอ่งทอง
แล้วมันเดือนพนันนั่นถึงว่ามัน
เออ อืมเอากินนี่เหรอเอาเอาวันนี้อ่า
โอ้นี่เด้ย่า ย่า
อ่ามีไฟบ่กำนัน มีไฟบ่
มาทางไหน
ผู้บอกเลข
แจกันเวลาน่ะ
นะครับเนาะเพิ่นจะขออนุญาตจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ ครับผม
เอาพ่อใหญ่กับแย่
ธูปเสี่ยงทาย
พ่อใหญ่
เดี๋ยวกระถางมีแล้ว
ครับผมนี่ก็คือการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผมในพิธีการตั้งศาลนะครับเนาะตั้งศาล
นี่กลัวแล้วนี่เลยต้นนี่ไหม
ครับผมตอนนี้ก็ให้พ่อจำเป็นผู้เป็นผู้จุดธูปกันนะผมธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะเอาก็สิขอโศกจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะ
เอาอันนี้ไปใส่ดอกไม้ อันเลี้ยงอยู่เฮียนโจกจากเมตังบี
อัน คนคนซื้อจังได๋ก็ศาลอยู่ในนี่เฮานี่
ฮะ
คนซื้อจังได
ซื้อสันน่ะ
ครับผมซื้อผู้ปู่ย่าตายายนี่แหม
โอ้ยจักระเดือบาด
แต่
จักเราซื้อจังใดแล้ว
แต่เก่าแต่แก่แล้ว
แต่หูเออหูแต่ว่าตั้งบีนี่แหละ
โอ้แต่ว่าต่อตั้งบี้
อ่า
อ๋อ
เมตุดาพญาตั้งบี
ต่อที่อยู่ใต้ศาลนี่บ่ต่อนี่นะต่อโบราณนี่เด้
อืม ต่อโบราณ
อ๋อครับผม ครับผมนี่แหละครับผมก็คือปูที่ให้โชคให้มามามาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดครับผม ครับ นี่แหละครับผม
ใช้หลานหนึ่งไม่อีกบ่สาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ครับผมนี่ก็พิธีอัญเชิญจากศาลเก่านะครับผมเพื่อที่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวานิตังสเมตตาปทันตาอริคิตะจิตาปทันตา
จะได้ไปประทับอยู่ศาลใหม่นะครับผม เชิญเพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ
ตุ สาธุจตุกามเมจรุเตกิริสิขารัตเตจันตลิเกวิมาเนกิเตวะติปัสสะหิตรุวนาคหาเนเตนะสาธุเตโตมาจยันตุเทวาธรรมตราวิตเมยะกะคันธปนาคาติคันตาสันติเกยังมุนิวะปะนังสาโตเมนันตุตังสังโตเมปตุยาธรรมสัม
นี่นะครับพี่น้องศาลเก่าเพิ่นนะครับผม ศาลเก่าที่เพิ่นขอโศกมาตลอดนะครับผมตลอดห้างวดนะครับผมเพิ่นถือครบห้างวดเพิ่นก็เลยขอตั้งศาลให้ใหม่นะครับผมอันนี้เขาก็สิมาเชิญเชิญลงจากศาลเก่าเพื่อที่สิมาขึ้นอยู่ศาลใหม่นะครับเนาะ
พบกับป่าที่หาที่ดินพวกวิ่งประพรมลงมาเป็นสักขีพยานจะดูเวลาในเรื่องนี้วันนี้ไม่ได้ผู้ขาดขออัญเชิญเจ้าพ่อผู้ทุ่มพวกเพื่อนปวดในพูนผู้ที่คุ้มครองปกป้องรักษาภูมิสถานในนี้ก็ตั้งแม่นางสุดาพญานางไม้เขาจงได้ขึ้นเฮียนหลังไม้เด้อวันนี้ผู้ขาที่ได้ขึ้นสร้างให้ได้ก็ขอได้ขึ้นเฮียนอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีลูกหลานปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ได้ดังความนึกความปรารถนาเด้อผู้ปรารถนาอย่าได้เงินก็ได้เงินอย่าได้ทอง
ยังลงสามลง
เด้อบาน พาขึ้นเฮียนใหม่เด้อบาน
เออ
เออ
ครับผม
สาธุ
นี่นะครับผม
เออเอายัง
ขอกสิภาเพิ่นขึ้นเฮียนหลังใหม่นะครับเนาะครับผมเพิ่นก็ให้ได้ทำพิธีการย่างอ้อมนะครับผมย่างอ้อมนะครับผมย่างอ้อม ครับผมย่างอ้อมนะครับเนาะ
มันเอาเป็นโมกติ
หนีผมหนีคนแห่ของคน
ครับผมแห่ขึ้นเฮียนใหม่นะพี่น้องแห่ขึ้นศาลใหม่นะครับผมนี่ครับผมคือศาลเก่าครับผมศาลดอกไม้หลังเก่านะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ ครับผมแอดก็จะเป็นแนวทางให้นะครับผม
เออ
อ๋อ
นี่ครับผม ตอตังบีนะครับผมตอตังบีเป็นตอที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมตอตังบีนะครับผม
ยากแล้ว
เงียบกับมีแต่เทป
เออ เอาเอาไว้
เอาตอนนี้ไปก็ตอนนี้ไปเลย
ตัวนี้ก็ไว้น้ำกันหมด
ฮะ
ตัวนี้ต้นตัวนี้ต้น พูดเอาจะเข้าไปนั่น
เข้าไปข้างใน
เก็บกำดอกไม้ไว้เลย การไว้ใส่ไปกับร้านจานเขาบนล้มก็ดอกไม้ใส่อย่างเดียว
เอาต้นดอกไม้ขึ้น
กับเทียน
ทำไม เดี๋ยวถอยหลัง
เอาเอาเอาย้อนใส่เลย
มีเงินบ่อยู่หันมีเงินบ่
หน่อยถือไว้ก่อนเดี๋ยวถอยหลังก่อน
มาอาหารบ้านเท่าเขามาบัน
เอาครับผมพี่น้องได้พาเบิ่งเลขถูกแล้วครับเด้อ
เขามาบัน
เอาพอเข้ามายกหัวหมูหัวหัวก็มา
เขามาเยอะเลย
โอ้มาแล้วพี่น้องเลขเก้าเลขเก้าครับผมเลขเก้านะครับผมเลขทูบครับผมเลขเก้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเก้ามาแล้วเก้ามาแล้วอ๋อ
เก้ามาแล้วเก้ามาแล้ว เก้าออกก่อนแล้ว
เก้ามาแล้วครับผมเลขตัวแรกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองกันนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องมาแล้วครับผมเลขถูกตัวที่สองนะครับผม เป็นเลขหกพี่น้องเลขถูกตัวที่สองเป็นเลขหกนะครับเนาะ หกเก้าเก้าหกมาแล้วครับผม หกเก้าเก้าหกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หกเก้าเก้าหกมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะเราลุ้นตัวที่สามด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นสิถวายอาหารหวานข้าวนะครับผมเส้นหัวหมูให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ เบิ่งตัวที่สามนะครับเนาะตัวที่สามนะครับเนาะ
น้ำเตะ
เอาเบิ่งถูกตัวที่สาม
น้ำหยอดเตะ
น้ำแดงอยู่ใส่
อันนี้น้ำแดง
เทใส่แก้วนี่แหละ
ครับผมมาเบิ่งถูกตัวที่สามนะครับเนาะเบิ่งถูกตัวที่สามนะพี่น้องเด้อถูกตัวที่สามมาแล้วครับผมตัวที่สามมาแล้ว
เทน้ำแดงเทแก้ว
เก้าหกเจ็ดนะครับผมอ่ะเก้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าหกเจ็ดนะครับผม อ่า
เลยซื้อเลยเขาบอกให้ซื้อ